ค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นนะคะค่ะวันนี้นะคะครูจะสาธิตการสอนในเรื่องของการอ่านข้อความ ซึ่งเป็นข้อความที่อยู่ในชุดกิจกรรมการเรียนรู้การอ่านข้อความที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะคะเป็นนวัตกรรมที่คุณครูคำพันธ์สร้างขึ้นสำหรับนำมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1ค่ะเชิญรับชมได้เลยค่ะ พร้อมไหมคะ ขอโทษจับไว้ด้วยบอกไหม ตั้งใจเรียนเสียงดังอย่างนี้ครูชื่นใจมากเลยชื่นใจทำไงชื่นใจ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 ชักแงะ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 ชัก เอา warm up หน่อยเพราะว่ามันหนาวโปบมือหนึ่งครั้ง โปบ โปบให้ที หนึ่ง โอเคมือดังๆนะ1 2 3 มือ ตบมือตบมือตบไหล่อ้าว ตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับกันไป ชัก ชัก สโลแกนป.1 ดังๆ1 2 3เรา โอเคค่ะดีมากค่ะพร้อมค่ะเอาเรามาดูในเรื่องที่เราจะอ่านในวันนี้ สถานที่สำคัญ นักเรียนอ่านเองไหมคะ อ่านเองดีมากเลยแต่ต้องอ่านให้ พร้อมกันไม่ต้องตะโกนแล้วเสียงจะดังเองเพราะว่านักเรียนห้องเรามี31คนเสียงดังนะคะเอาพร้อม1 2 3สถาน สถานีอนามัย ของโรง ดังๆดังๆสถานี อยู่ทางทิศเหนือของ ยอดเยี่ยมมากค่ะต่อไป ธนาคารอยู่ติดกับตลาดสด และตรงข้ามกับที่ทำการไปร ษณีย์ต่อไป เมื่อเธอ
สำรวจสถานที่สำคัญ
เสร็จแล้ว
เธอจึงเดินเที่ยว
สวนสาธารณะ อากาศ
สดชื่นมีต้นไม้ร่มรื่น
พอค่ะ ตอนนี้นักเรียนอ่านประมาณ 15 คน อีก 30 อีก 16 คนไม่อ่านแน่นอนเลยเพราะว่าเสียงเบามาก เธอ
เธอเห็นขยะเกลื่อนกลาดเธอจึงเก็บขยะ โดยแยกขยะเปียกขยะแห้งให้เรียบร้อย
ก่อนกลับ ก่อนกลับบ้าน เอาใหม่ค่ะ เอาใหม่ เดี๋ยวมันหนาวนะคะ นักเรียนอ่านหนังสืออ่านให้กระชับหน่อยลูก ให้ตัดคำหน่อย อย่าเสียงยางยืดยาดไม่เอานะคะ สถานที่สำคัญในชุมชน ต่อไปเนย สำรวจ ในชุมชนสถานีอนามัยอยู่ทางทิศใต้ของโรงพยาบาลสถานีตำรวจอยู่ทางทิศเหนือของโรงพยาบาลต่อไป ธนาคารอยู่ติดกับตลาดสด
เทศบาล
และตรงข้ามกับที่ทำการไปรษณีย์ต่อไป เมื่อเธอ
สำรวจสถาน
ที่สำคัญเสร็จแล้วพอค่ะเกียรติศักดิ์ อ่านต่อค่ะเธอ
เธอจึงเดินเที่ยวสวนสาธารณะ
อาก
าศสดชื่นมีต้นไม้ร่มรื่นเธอเก็บขยะเกลื่อนกลาดเธอจึงเก็บขยะ โดยแยกขยะเปียกและขยะแห้งให้เรียบร้อยก่อนกลับบ้าน
ดีมากได้เต็มเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ ให้10เต็ม10ทุกคนเลยค่ะ คนใดที่โดนเรียกชื่อก็จะ-1โอเคนะคะ ต้องตั้งใจนะคะ เอาทีนี้ครูถามว่าฉากหรือสถานที่เกิดขึ้นที่ไหนบ้าง
ที่สวนสาธารณะ
ที่สวนสาธารณะพูดดังๆสิลูกสวนสาธารณะ นักเรียนเคยไปสวนสาธารณะไหมคะ
เคย
ใครเคยไปยกมือค่ะสวนสาธารณะมีอะไรบ้างลูก มีอะไรบ้าง
ปั้น
ฮะ
รูปปั้น
มีรูปปั้นมีอะไรอีก มีดอกไม้ มีอะไรอีกคะ
มีปลา
มีอะไรลูก มีอะไรคะ
น้ำตกมันมีน้ำตก
ฮะ มีปลา มีอะไรอีก
น้ำตก
สวนสาธารณะแสดงว่า มันจะมีสระน้ำใหญ่ๆใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มีทาง
ปลา
มีปลา มีอะไรอีก ทางเดิน
น้ำตก
ที่เธอพูดมาเนี่ยครูเห็นบรรยากาศเลยว่า มีสระน้ำใหญ่ๆ แล้วก็มีดอกไม้ เป็นทางเดิน มีดอกไม้ ในน้ำมีปลา ในน้ำมีอะไรอีก มีอะไรนะ
น้ำตก
อ๋อ มีน้ำตก สวนสาธารณะมีน้ำตกด้วย อันนี้จินตนาการ อันนี้ยิ่งสวยเลย มีน้ำตกไหลลงมาแล้วก็ลงสู่ สระน้ำ บ่อน้ำ แล้วมีอะไรอีกไหม ฮะ สวนสาธารณะมีปะการังด้วย อะไร ปะการังอยู่ที่ไหนนักเรียน
ทะเล
ไหนใครเคยไปทะเลยกมือค่ะ โอเคค่ะ เอาดูว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไป เรารู้แล้วว่า สถานที่เกิดอยู่ที่สวนสาธารณะ เอาฟัง ตัวละครมีใครบ้าง
เน
เนย เนย นอเออเนยเนยยอเนย ทำไมไม่มีสระอิ
มันตัวยอยักษ์
หลักการจำคือ ยอยักษ์มาสระอีหายใช่ไหมเนอเนอเนยยอเนยแต่ตามหลักภาษาคือคำที่ผสมสระเออเมื่อมีตัวสะกดในมาตราแม่เกย สระอีจะ หายไป จะตัดสระอีออกก็ได้จะพูดคำอะไรก็ได้แต่ให้รู้ว่าเป็นหลักภาษาคือคำที่ผสมสระเออเมื่อมีตัวสะกดในมาตราแม่เกยแม่เกยก็คือมียอยักษ์สะกดนักเรียนวางมือไว้บนโต๊ะค่ะ ไม่เล่นนะคะนักเรียนไม่เล่นอุปกรณ์การเรียนนะลูกเด็กดีต้องมีวินัยนะคะ เด็กดีต้องมีวินัยนะลูกนะ เอาทีนี้ดู ว่าเนยไปสำรวจสถานที่สำคัญในชุมชนผู้ถามนักเรียนว่าสถานที่สำคัญที่เนยไปพบมีอะไรบ้าง
สถาน
อะไรนะสถานี
นีอนามัย
อนามัยสถานีอนามัยมีไว้ทำไม
เอาไว้รักษา
รักษาผู้ป่วยใช่ไหม
ป่วย ใช่ค่ะ
เจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ไปที่สถานีอนามัยแล้ว
ธนาคาร
มีอะไรอีก
ธนาคาร
มีธนาคารมีอะไรอีก
โรงพยาบา
โรงพยาบาลมีอะไรอีก
ล ตำรวจ
สถานีตำรวจ
ตำรวจ
สถานีตำรวจมีใครอยู่
ตำรวจ
แล้วก็มีอะไรตลาดสดเทศบาล
เทศบา ล
แล้วก็มีอะไรอีก
ไปรษณี
ไปรษณีย์เอ๊ะที่ทำการไปรษณีย์เขามีไว้ทำไม
ย์ ส่ง
ส่งอะไร
ไปรษณีย์
ส่งจดหมายส่งพัสดุใช่ไหมลูกใครเคยไปไปรษณีย์ยกมือ โอเคค่ะ ทีนี้เรามาดูว่า ดูบรรยากาศในสวนสาธารณะก่อนว่าเป็นอย่างไร อากาศเป็นไงในสวนสาธารณะ
สดชื่น
อากาศสดชื่นทำไมอากาศสดชื่นเพราะว่ามีอะไรลูก
ต้น
มีต้นไม้
ไม้
แต่บางทีอาจจะมีไม้ดอก ไม้ประดับไม้ดอกส่งกลิ่นหอมอู้เข้าไปแล้วรู้สึกว่าบรรยากาศดีมากเลย ไม่อยากจะออกจากสวนสาธารณะเลยใช่ไหม สูดลมหายใจเข้าปอดนักเรียนลองสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆสิ หายใจเข้าหายใจออกใช่ไหมไปสูดลมเข้าปอดถ้า บริเวณใดที่มีรถจราจรแออัดมีควันรถมากๆเราควรที่จะสูดไหม
ไม่
ดีไหม ไม่ดีนะคะก็จะได้รับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหม คาร์บอนมอนอกไซด์ นะก็เป็นก๊าซพิษนะเป็นก๊าซพิษไม่ดีต่อสุขภาพเรา แต่เนี่ยใต้ต้นไม้เนี่ย ใต้ต้นไม้ถ้าเราไปอยู่ ใบไม้มันจะคายก๊าซออกซิเจนออกมาถ้าเป็นตอนกลางวันนะนักเรียนไปนอนใต้ต้นไม้จะเย็นเย็นเพราะว่าคนเราหายใจเอาก๊าซออกซิเจนเข้าไป ใช่ไหม เข้าสู่หัวใจฟอกเลือดอะไรต่างๆแต่ว่า ถ้าตอนกลางคืน ต้นไม้มันจะคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเป็นก๊าซที่ไม่เป็นอันตรายที่เป็นอันตรายต่อร่างกายเราถ้าเราไปนอนใต้ต้นไม้ตอนกลางคืนเนี่ยจะรู้สึกอึดอัดทันทีเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นตอนคืนหลีกเลี่ยงการนอนใต้ต้นไม้ใหญ่ใหญ่ๆนะก็จะทำให้เราหายใจไม่สะดวกอึดอัด แล้วก็ตรงบริเวณใดที่มีก๊าซพิษเราก็ไม่ต้องไปตรงนั้น นะหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยง นะเพราะว่าบางคนเนี่ยจราจรแออัดเนี่ย บางคนนะครูเคยเห็นนะมี ผู้สูงวัยอายุเยอะแล้วแหละนะรอข้ามถนนแล้วก็โดนสูดอากาศเข้าไปควันรถนี่แหละเป็นลมเลย นะต้องเรียกรถพยาบาลทันทีเลยเพราะฉะนั้นก็ สวนสาธารณะส่วนใหญ่อากาศจะสดชื่นเพราะว่ามีต้นไม้ต้นไม้จะเป็นยังไง ต้นไม้ก็คายก๊าซออกซิเจนออกมาใช่ไหมตอนกลางวันทำให้รู้สึกเย็นสบาย มองดูแล้วสบายหูสบายตาเขียวชอุ่มนักเรียนมองดูสิ เขียวไหม
เขียว
นักเรียนอยากมองภาพที่เป็นต้นไม้เขียวๆหรือว่าใบไม้แห้งๆ
เขียว
ใบไม้เขียวรู้สึกว่าสดชื่นสบายตาสีเขียวมีผลดีต่อสายตามีผลดีต่อสมอง ด้วยแต่ถ้าเรามองสีที่ฉูดฉาดเป็นไงสีแดงแป๊ดๆเอาสมมติว่าครูใส่เสื้อแดงแป๊ดมาโรงเรียนอย่างเงี้ยนักเรียนเซลล์สมองตายทั้งวันเลย ถ้าครูใส่เสื้อที่สีชมพูสี ฟ้าอ่อนชมพูอ่อนเขียวอ่อนเหลืองอ่อน ประมาณเนี้ยนักเรียนจะเซลล์สมองดี ถ้าครูใส่เสื้อสีดำสีน้ำตาล สีที่เป็นอันตรายต่อเซลล์สมองนักเรียนเป็นสีดำสีน้ำตาล สีแดง เลือดนก สีแดงเข้ม สีที่เข้มๆฉูดฉาดเป็นอันตรายต่อ
สีขาว
อะไร ต่อสายตาด้วยสมองด้วย ถ้าสีขาวเนี่ยมองสบายไหม สบายไหม
สบาย
สบายตาเหมือนกัน แต่ถ้ามองในที่แสงแดดล่ะ เสียสายตาไหม
เสีย
เสียสายตา สีที่มีผลต่อสุขภาพสายตาดีที่สุดคือสีเขียว สีเขียวนะ เขียวอ่อนๆ มองแล้วเย็นตาไหม เอาไปเรื่องสีเลยทีนี้ยาวเลย ต้นไม้ร่มรื่น อากาศเย็นสบายแต่ในขณะที่เนยเดินสำรวจในสวนสาธารณะ อุ้ยสดชื่นจังเลย อยู่ในบรรยากาศที่สวยงาม ธรรมชาติที่สวยงาม แต่เอ๊ะ มองไปเห็นอะไรอ่ะ
ขยะ
มองไปเห็นขยะปั๊บ ทำไมเป็นไง มองดูแล้วน่าดูไหม
ไม่ได้
ไม่น่าดู
แล้วก็เก็บขยะ
ใช่ แสดงว่าเนยเป็นคนดีไหมเนี่ย
ดี
ครูถามนักเรียนว่าถ้านักเรียนเดินไปในโรงเรียนหรือว่าในห้องเรียนเห็นไหมทำไมครูสอนไปบางทีครูต้องก้มเก็บเพราะอะไร เพราะว่าใบไม้อะมันปลิวเข้ามาลมพัดเนี่ยปลิวเข้ามาในห้อง ครูเห็นครูเดินเนี่ยครูเดินเห็นใบไม้ครูก็ก้มเก็บขึ้นมา แต่ว่าตอนนี้นักเรียนอย่าไปก้มเก็บนะ ปล่อยก่อน เพราะว่าเรากำลังสอนอยู่กำลังเรียนอยู่ คือถ้านักเรียนไปเจอ ขยะในโรงเรียนนักเรียนควรที่จะเดินเก็บใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
เก็บขยะแล้วทีนี้นักเรียนทิ้งขยะปนกันไหมเนี่ย
ไม่
ควรจะแยกเป็นขยะเปียก
เก็บขยะ
เราเรียนมาแล้วมีอะไรบ้างนะ มีขยะเปียก ขยะแห้ง แล้วก็ขยะที่
อันตราย
อันตรายคือมีพิษเราต้องแยกกันใช่ไหมลูกไม่ใช่ปะปนกัน ต้องรู้จักคัดแยก แล้วขยะบางอย่างเราสามารถที่จะนำไปรีไซเคิล หมายความว่าไปนำกลับมาใช้ใหม่ ใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ เข้าใจไหมลูก เข้าใจนะคะโอเค เขาแยกเรียบร้อยแล้วแสดงว่าเนยเป็นคนที่มีนิสัย
ดี
ดี มีจิตอาสาไหม
นี่ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เราควรที่จะ นำแบบอย่างของเนยมาใช้ในชีวิตประจำวันคือในเรื่องของอะไร
วินัย
หนึ่งละวินัยเจอขยะเก็บแล้วอะไรอีก
ความซื่อสัตย์
เอาไปว่ากันไปมีความซื่อสัตย์ด้วย ซื่อสัตย์ด้วย ซื่อสัตย์ด้วยแต่ว่าน้อยๆเปอร์เซ็นต์น้อย อะไรอีก ไม่เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องเนี้ยอย่าไปเรื่องอื่นเยอะนี่ พอเห็นขยะแล้วเก็บนะแสดงว่าเขาเป็นคนยังไง
ดี
เป็นคนดีมีวินัยแล้วเป็นคนที่เป็นไง
ซื่อสัตย์
จิตอาสาไม่ต้องมีคนให้บอกว่า เธอนี่ขยะนะเธอต้องเก็บต้องอะไรต้องให้ครูบอกไหมไม่ เธอเดินผ่านเนี่ยเธอเดินนำถาดอาหารไปส่งเนี่ยถ้าเดินผ่านขยะ เธอก็ต้องก้มลงเก็บใช่ไหมลูก ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ทิ้งแต่เราต้องก้มลงเก็บ
เก็บ
แสดงให้เห็นว่าเรามีจิตอาสาเราเป็นคนดีเราเป็นเด็กดีมีวินัย ไม่ใช่เห็นขยะแล้วเดินข้ามดีไหมแบบเนี้ย
ไม่ดี
ไม่ดี เพราะนั้น แล้วเราก็เหมือนกันฝากนักเรียนทุกคน ว่าถ้านักเรียนไปซื้อน้ำซันดิวไปซื้อน้ำซื้ออาหารอะไรต่างๆแล้ว ต้องนำถุงขนมถุง แก้วน้ำไปทิ้งที่ขยะให้เรียบร้อย อย่าสร้างปัญหาให้กับคนอื่น อย่าให้คนอื่นได้มาเดินตามติดเรา เราจะเป็นคนที่ไม่ดีเข้าใจไหมลูก
เข้าใจครับ
ต้องรู้จักรับผิดชอบในสิ่งที่เรากิน ในสิ่งที่เรารับประทาน และต้องเก็บขยะให้เรียบร้อย อันนี้เป็นคุณธรรม เป็นคุณลักษณะพึงประสงค์ที่เกิดจากการเรียนเรื่องนี้นะครูจะสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมลงไปด้วย เพื่อให้ตัวละครเนี่ยปฏิบัติเป็นต้นแบบแล้วเราก็ทำตามแบบอย่างเข้าใจไหมลูก
เข้าใจครับ
ยาวไกลเลยทีนี้เอามาดูวิเคราะห์ก่อน ทีแรก จะมีสถานีอนามัยอยู่ทางทิศใต้ของอะไร ของใคร โรง
พยาบาล
สถานีอนามัยนักเรียนดูนะ เดี๋ยวครูจะวาดแผนผัง โอเคค่ะ ทราบค่ะ เอ้า สถานีอนามัยอยู่ทางทิศใต้ของโรงพยาบาล อันนี้เป็นโรงพยาบาลใช่ไหม สมมติ อันนี้เป็นโรงพยาบาล อ้าว ปึ๊บ โรงพยาบาลส่วนใหญ่มันจะมีเครื่องหมายอะไรอ่ะ
วัว
บวก โรงพยาบาล รพ รพ ต่อไป สถานีอนามัยอยู่ทางทิศใต้ของโรงพยาบาล แสดงว่าสถานีอนามัยอยู่ทางนี้หรือทางนี้
ทางนี้
ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก เขาบอกว่าสถานีอนามัย อยู่ทางทิศใต้ของโรงพยาบาล อันนี้เหนือนะลูก อันนี้เหนือ ใต้ ออก ตก เธอว่ามันจะอยู่ข้างบนหรือข้างล่าง
ข้างล่าง
โอ้ดีมาก อันนี้คืออะไรนะ สถานีอะไร
ตำ
ฮะ สถานี อนามัยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สถานีอนามัยอยู่ทางทิศใต้ของโรงพยาบาล สถานีตำรวจอยู่ทางทิศเหนือ จะอยู่ที่ไหน ข้างบนหรือข้างๆ
ข้างบน
ดีมาก อันนี้คือสถานี ตำรวจ เอาครูเขียนตำรวจเลยนะ แล้วมีอะไรอีกนะเรียน มีอะไรอีก
ตู้
ธนาคารอยู่ติดกับตลาดสด
เท
เทศบาล ธนาคารอยู่ติดกับตลาดสด ดูอันนี้ก่อน ดูตรงนี้ก่อนนะ ธนาคารอยู่ติดกับตลาดสดเทศบาลและอยู่ตรงข้ามกับที่ทำการไปรษณีย์ สมมติ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ที่ทำการไปรษณีย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สมมติครูบอกว่าเป็นที่ทำการไปรษณีย์ไปรษณีย์อยู่ตรงนี้ ที่ทำการไปรษณีย์ สถานีตำรวจอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาล ใช่ไหม สถานีตำรวจอยู่ทางทิศเหนือของโรงพยาบาล ใช่ไหม ธนาคารอยู่ติดกับตลาดสดเทศบาลแล้วธนาคารอยู่ทางไหนทีเนี้ย ตลาดสดเทศบาลอยู่ทางไหนนักเรียน สมมตินะอันนี้เป็นตลาดสด ตลาดสดเทศบาล ธนาคารอยู่ติดกับตลาดสดเทศบาลตรงนี้เป็นธนาคารได้ไหม ธนาคารเพราะว่าเขาไม่บอกทิศ ลองสมมติ แล้วก็ถามหาอะไรอีก ธนาคารอยู่ติดกับตลาดสดเทศบาลและอยู่ตรงข้ามกับอะไร อยู่ตรงข้ามกับอะไร ตรงข้ามกับอะไร ไปรษณีย์เอาครูแบงค์ครูเบนไปรษณีย์น่าจะอยู่ทางไหน
นะครับ
อันนี้ได้ไหม
อยู่ตรงข้ามกับฝั่งที่ครูเขียนนะครับถูกแล้วครับ
นี่ไหน
อยู่ฝั่งนี้ อยู่ตรงข้ามกันนะครับ
ถนน ตรงไหน
อันนี้ตลาดสดเนาะตลาดสด
ตอนนี้เขาไม่ระบุใช่ไหมว่านักเรียนดูนะน่ะดูสิธนาคารอยู่ติดกับตลาดสดเทศบาลสมมติว่าอันนี้เป็นตลาดสดอันนี้เป็นธนาคารแต่เขาบอกว่าอะไรอยู่ตรงข้ามกับธนาคารอีกทีนึง
ครับ
ตรงข้ามทางนี้ได้ไหม
ไปรษณีย์
ได้ไหม
ไม่ได้
ตรงนี้เป็นไปรษณีย์ได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ได้ไหมคะ
ได้
ได้มันอาจจะตรงนี้มันอาจเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะมันไม่ได้อยู่ ตรงในโซนนี้นี่มันไม่ได้อยู่ในโซนนี้โซนนี้จบไปแล้ว ใช่ไหม มันมีตลาดสดมาทางนี้มาทางขวามือเนี่ยมันอาจจะเป็นตลาดสดแล้วก็ ติดกับธนาคารแต่ธนาคารอยู่ตรงข้ามกับไปรษณีย์แสดงว่าตรงนี้มันต้องมีอะไรกั้นไหม คืออะไรเนี่ยนักเรียน อ่านว่าอะไรเนี่ย อ่านว่าอะไร ใช่ไหม มันอาจจะเป็นถนนใช่ไหมครูแบงค์
ครับ
เบนโอเค ใช่ไหมคะอันนี้เป็นไปรษณีย์อันนี้เป็น ถนนแล้วมันอยู่ตรงข้ามอันนี้เขาเรียกว่าตรงข้ามนักเรียนอยู่ตรงข้าม ทิศเหนือตรงข้ามกับทิศใต้ทิศตะวันออกตรงข้ามกับทิศตะวันตกใช่ไหมลูก โอเคแล้วทีนี้มาดูคำถามที่ข้อหนึ่งคุณครูมุติชัยเสมอทรัพย์ปล่อยคำถามมาเลยค่ะ ข้อหนึ่ง อ่านโจทย์ค่ะถามว่าอะไร จากข้อความข้างต้นสถานีอนามัยอยู่ ที่ใด อยู่ทางทิศใด อยู่ทาง เอานักเรียนเขียนเลยค่ะอย.อยู่ไม่เอกอยู่ทาง ทอทาทางอทาง ทางทิศใต้ ซอยใจใจไม่โทใต้
ใต้
อยู่ทางทิศใต้ของใคร ของอะไรคะ
โรงพยาบาล
ของอะไรคะ ของโรงพยาบาล นักเรียนครูไม่มีที่เขียนนะ โรงพ ยา บาล เรื่องนี้วัตถุประสงค์ที่ครูสอนคือต้องการสอนในเรื่องของทิศ ตำแหน่งทิศ บูรณาการไปวิชาคณิตศาสตร์ หรือ ครูไม่มีที่เขียนนะลูกครูเลยมาตอบข้อ บรรทัดที่2สถานีอนามัยอยู่ ทางทิศใต้ ของโรงพยาบาลนี่ไงสถานีอนามัย นะตอนนี้ โรงพยาบาลอันนี้มันจะอยู่ทางทิศใต้ เพราะว่าตลาดสดมันน่าจะอยู่ทางขวามือนั่นแหละเนาะพุทธิชัยโอเคค่ะทำไม ต่อไป อ่านโจทย์ข้อ2ค่ะอ่านโจทย์ข้อ2อ่านว่าอะไรคะ สถานที่
สถาน
ที่ใดอยู่ตรงข้ามกับที่ทำการไปรษณีย์อะไร อะไรคะ เอาถ้านักเรียนตอบข้อนี้ได้ครูนึกครูว่าเก่งมากเลย
ธนาคาร
เอาปรบมือให้ อะไรนะ จันทิมาศรีสุพลด้วยค่ะดังๆค่ะ ข้อ2ตอบธนาคารเก่งมากลูก ถ้านักเรียนไปเจอข้อสอบแบบนี้นะนักเรียนต้องวาดภาพอย่างเดียวเลย วาดภาพ ทดด้วยการวาดภาพ ทนอาธนาคอคาการคารรอเรืออยู่ในมาตราแม่อะไรลูก แม่คนอ่านออกเสียงเหมือนตัวอะไรสะกด ก็จะอ่านว่าทนาคารมีกี่พยางค์เนี่ย มีกี่พยางค์ นักเรียนมีกี่พยางค์ธนาคาร ลองทำมือดิทะ นาคารมี3พยางค์เพราะเราเปล่งเสียง3ครั้งใช่ไหม โอเคค่ะต่อไปข้อ3อ่านโจทย์ อ่านโจทย์ข้อ3ค่ะ อ่านโจทย์ข้อ3นักเรียน
นักเรียน
เงยหน้าขึ้นอ่านโจทย์ข้อ3ยังไม่ต้องเขียนอ่านโจทย์ข้อ3ให้เสร็จก่อน1 2 3 นักเรียนควร
นักเรี ยน ปฏิบัติ
ตนตามแบบอย่างเลย ใน
เรื่องใด
เรื่องใด จิต หรือมีวินัยก็ได้นักเรียนค่ะ
มีวินัย
แล้วแต่เราจะบอกว่าจิตอาสาก็ได้ จิตอาสาจออีจิต จิตตอ จิตอาสา ต่อไปข้อที่ 4ว่าไงข้อ 4เขาถามว่าอะไร ข้อ 4เขาถามว่าอะไรให้นักเรียนทำอะไร
ให้นัก
เรียนแต่งประโยคมาหนึ่งประโยคประธานเราจะบอกใครดี เอาไม่เอาพ่อไม่เอาชื่อเราได้ไหม
ได้ค่ะ
อย่างสมมติเอาจันทิมาจออาจารย์จานวจัน จันทิมา
ชื่อหนู
เธอก็เอาชื่อเธอเองสิจันทิมาเก็บอะไร
เก็บขยะ
เก็บอะไรคะ
เก็บขยะ
เก็บขยะเก็บเป็นคำ กริยาเก็บขยะขยะเป็นกรรม เอาชื่อเราก็ได้นี่
เขียนข้อสองเลยค่ะ
อาจจะเป็นอะไรอ่ะ วิมาดาเก็บขยะใช่ไหม ชนันวิทย์เก็บขยะ
ชนันวิทย์
ได้ไหม ไม่ต้องเอาพ่อเอาแม่ก็ได้เราก็เปลี่ยนเป็น ประธานเปลี่ยนเป็นชื่อเราก็ได้ตรงเนี้ย เอาเร็วๆเพื่อนเขากินข้าวแล้ว เขียนให้สวยค่ะ เอาชื่อเราใช่ไหม ชื่ออะไรอ่ะนันทิชาเก็บขยะดีมาก ไหนใครเขียนชื่อตัวเองไม่ถูก ถูกไหมคะ จันทิมาเก็บขยะ เก่งมากสวยเลิศเลยค่ะ ไหนดูสิ โอ้สวยสวยสวย คุณครูวุฒิชัยคะมาดูเลยค่ะ อันนี้จะเป็นผลงานของนักเรียนนะคะถ่ายชัดๆให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้ได้ดูนะคะว่าการใช้นวัตกรรมชุดกิจกรรมการเรียนรู้การอ่านและ การอ่านข้อความที่ เป็นเรื่องในเรื่องของ คำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราที่คุณครูพันสร้างและพัฒนาขึ้นสำหรับมาใช้ในการพัฒนานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1ให้อ่านออกเขียนได้นะคะก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครูพันตุลากันแล้วก็ครูวุฒิชัยเสมอทรัพย์ครูสำริดตุลากันนะคะสอน3คนห้องป.1โรงเรียนบ้านหนองบัวแว่นนะคะขอบคุณมากค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ